สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปและวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko เก้าแปดสองหก คลิปนี้เป็นคลิปที่ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ช่อง Sujiko เก้าแปดสองหก
วันนี้เราจะมาล้างถังพักน้ำกันนะ แล้วก็เปิดฝา ลองมาดูนะ เห็นไหมตะกันตะกอนเต็มเลย เนี่ย ตรงก้นบ่อ ก้นถังพักน้ำนะ อ่า เพราะว่าเราไม่ได้ล้างมาตั้ง ตั้งแต่ติดตั้งมาก็ยี่สิบปีแล้วมั้งไม่ได้ล้างเลยเนี่ย ก็ใช้ไม้ม็อบนะ เนี่ยไม้ถูพื้นนี่แหละ แต่เป็นไม้ถูพื้นที่ยังไม่ได้ใช้งานนะ เราก็จะถูทั้งหมดเลยนะ แต่จริงๆตะกอนข้างในนี้มันไม่ได้ติดแน่นนะ มันเป็นแบบตะกอนแขวนลอยเฉยๆนะ เราสามารถที่จะล้างได้ง่ายๆนะ เนี่ยไม้ม็อบธรรมดา ถังนี้มัน ห้าร้อยห้าสิบลิตรเอง มันไม่ได้เยอะ เพราะว่า เห็นไหมขุ่นไหมขุ่นนะ เพราะว่า ไส้กรอง อาร์ โอ ไส้กรองเซรามิกนะ มันจะตันประมาณ ครึ่งเดือนก็จะตันละ แต่จริงๆมันขึ้นอยู่กับการใช้งานนะ ความบ่อยของการใช้งาน ของเราใช้งานประมาณสอง สามวัน ประมาณสามวันเปิดทีนึง จะตันในสิบห้าวัน แล้วเราก็ ติดตั้งกรองหยาบเพิ่มนะ ก็ทำให้ มันตันประมาณ สองเดือน นะ พอติดตั้งกรองหยาบแล้วมันก็จะตันในเวลาสองเดือนคือนานขึ้นนะ
พอเราล้างถังแล้วนะ การตันนี่ก็น่าจะนานขึ้นมากกว่าครึ่งปีได้คิดว่านะ เพราะว่าลูกค้าหลายคนเขา ใช้น้ำประปานี่บางคนนี่อยู่กันเป็นปีๆก็ไม่ตันก็มีนะ เดี๋ยวเราจะใช้ปั๊มไดโว จุ่มลงไปดูดนะ เพราะปั๊มตัวนี้มันดูดได้ต่ำสุดถึงหนึ่งเซนเลยนะ
เห็นไหมน้ำขุ่นไหม เนี่ย ขุ่น คักเลย นี่ไง เราไม่ได้ทิ้งน้ำนะ เราเอาถังรองไว้เลยนะ สองถังนี่ร้อยเจ็ดสิบกว่าลิตร จริงๆมันมีรูระบายน้ำทิ้งอยู่รูหนึ่งก็คือรูนี้นะ แต่ว่ามันอยู่สูงมากเห็นไหมฮะ ยังไงก็ไม่หมด มันสูงจริงๆมันจะต้องต่ำกว่านี้เยอะนะ การออกแบบนะ มันถึงจะระบายน้ำในถังออกได้หมด แต่ของผมนี่มันเคยแตกแล้วไง ผมก็เลยไม่อยากเปิดมัน เพราะว่ามันจะรั่ว นะ เคยซ่อมมาไว้ละรูเนี้ย ซ่อมมาไว้แล้ว มันก็ มันอยู่แล้วล่ะ ถ้าเราไปเปิดมันเดี๋ยวรั่ว นะครับ แต่ถ้าของใครมี แต่มันก็ไม่หมดอยู่ดีนะ ยังไงก็ต้องมีการตักทิ้งนะ แต่ปั๊มก็ดูดออกไม่หมดเหมือนกันนะ นี่ไงน้ำที่ออกมา สกปรกมาก ไม่เคยล้างเลยนานมากแล้ว นะ ปั๊มรุ่นนี้ดีนะ ดูดได้เกือบแห้งนะ เหลือประมาณสักเซนนึงอะนะครับ เราใช้ปั๊มรุ่นนี้นะ ของโซโบ โซโบห้า ห้าร้อยดีนะ ดูดได้เกือบสามเมตรอ่ะ
จริงๆรุ่นนี้ก็ใช้ได้นะ แต่ต้องดูว่า ไอ้วัตต์ ที่ใช้ มันจะต้องตรงกับตัวเครื่องนะ วัตต์ที่เรา พอใช้นะประมาณห้าสิบวัตต์ห้าสิบห้าวัตต์ก็พอนะ เราไปซื้อตัวละแปดสิบห้าวัตต์ มันถูกมากเลยนะตัวละหนึ่งร้อยแปดสิบมั้ง พอซื้อมาตัวกระเปียกหนึ่งทดลองดูแล้วได้ประมาณหนึ่งเมตรนิดๆซึ่งไม่ตรงกับ ของจริงเลย ก็เลยคืนเข้าไปแล้ว นะดังนั้นชัวร์ๆนะ คือรุ่นนี้มันปลอมเยอะมาก ชัวร์ๆคือซื้อโซโบ ห้าร้อยดี ก็คือห้าสิบวัตต์นะ ตัวนั้นนะพอแล้ว นะครับ
แห้งแล้ว นะ จะใช้เวลาเยอะหน่อย แต่ถ้าใครจะถอด ถอดเอ่อ น้ำเข้า ถอดน้ำเข้ากับน้ำออกแล้วก็เอียงถังล้างก็จะได้นะ แต่ว่ามันจะต้องระวังเรื่องพลาสติกมันจะแตก นะ เพราะผมเจอแตกตรงท่อน้ำทิ้งแล้ว ก็เลยไม่กล้าถอดนะ เดี๋ยวมันจะแตกซะก่อน นะ แล้วก็ปล่อยน้ำเข้าได้เลย น้ำใสสะอาดเลยเห็นไหม ไม่มีตะกอนแล้ว เดี๋ยวเราก็จะปั๊มทิ้งในช่วงแรกสักช่วงหนึ่งก่อนนะ มันก็จะได้ไม่มีตะกอนเลย น้ำช่วงแรกเห็นไหมมันขุ่นเราปั๊มทิ้งเห็นป่ะ เป็นปั๊มบ้านแล้วนะเราก็ปั๊มทิ้ง แต่ไม่ได้ทิ้งนะเดี๋ยวไปรดต้นไม้ พอละ
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ สี่ ขั้นตอนควบคุมด้วยไมโครโปรเซสเซอร์อัจฉริยะ Sujiko
จะมีเสียงเตือนหลังเปิดเครื่อง จากนั้นเครื่องก็จะเข้าสู่ ระบบ auto flush น้ำทิ้ง เป็นเวลา สิบแปด วินาที แล้วเครื่องก็จะเข้าสู่ โหมดของการกรองน้ำปกติ หรือ Purify มีระบบ เตือนเมื่อไม่มีน้ำ มีสัญลักษณ์ของซอส เตือนว่าไม่มีน้ำเข้าเครื่อง มีระบบควบคุมการตรวจเช็คค่า ที ดี เอส ของน้ำได้ สี่ พี พี เอ็ม
ผลการตรวจเช็คน้ำ อาร์ โอ จากเครื่องกรองน้ำ Sujiko มีผลดังนี้ น้ำประปาเข้ามีคลอรีน น้ำ อาร์ โอ ไม่มีคลอรีน น้ำ อาร์ โอ ไม่มีตะกัน ค่า ที ดี เอส อยู่ที่ หนึ่ง พี พี เอ็ม จึงเป็นเครื่องกรอง อาร์ โอ คุณภาพสูง เครื่องกรองน้ำ Sujiko สี่ขั้นตอนเซลล์ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ห้าเครื่องสุดท้าย รับประกันอะไหล่ทุกชิ้น ยี่สิบห้า เดือน จะคืนค่าส่งหากมีการส่งซ่อม แถมไส้กรอง พี พี สิบ นิ้วทั้งหมด สี่ อัน แถมที่เปิดกระบอก สิบ นิ้ว แถมน้ำยาเช็คคลอรีน แถมน้ำยาเช็คตะกัน แถมถังแรงดัน สามจุดสอง แกลลอน แถมก๊อกน้ำสเตนเลสอย่างดี สามศูนย์สี่ ไม่เป็นสนิม โปรโมชั่นเพียง ห้า เครื่องสุดท้าย ในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ค่าดูแลรักษาแสนจะถูก ระยะเวลา สอง ปีหรือมากกว่าเพียง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ ขายอะไหล่เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ ราคาถูกสนใจติดต่อไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ ค่าส่ง ยี่สิบ บาท โดยมีรายละเอียดของอะไหล่ ราคาและรูปภาพตามที่แสดงในตารางนี้
สั่งซื้อได้ที่ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ